อยากจะฝากไปถึงป๋าเทพหรือพี่เทพไปด่าไปว่าท่านผู้ว่าแรงมากเลยบอกวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่วิ่งการวิ่งออกกำลังกายนอกเวลาราชการ มันทำได้อยู่แล้วเป็นเรื่องที่ดีตี 4ตี 5เขาไม่ได้เบียดเบียนเวลาราชการ คือป๋าเทพจะเป็นตลก ระดับอาวุโสนะ ชีวิตแกก็เหลืออีกไม่นานแล้วครับ เพราะอายุแกก็มากขึ้นแล้ว ไม่นานก็ตายแล้ว คืออยากจะฝากไปถึงป๋าเทพหรือพี่เทพ อายุเราเหลืออีกไม่นานแล้วสร้างคุณงามความดีนะครับ อย่าวันเที่ยวไปนั่งไลฟ์สดเที่ยวจะไป วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ หรือด่าใครนะครับ เพราะฉะนั้นป๋าเทพ อย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาเยอะ หน้าที่เราแก่แล้วดูเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพัฒนาไปพบหมอตามนัด นะหมอเขานัดบ้างไหมอะไรต่างๆนี่ก็ไป นะแต่ถ้าอยากจะไปพบแพทย์บ่อยๆเพราะอายุมากแล้ว บางครั้งเนี่ยเราไปด่าคนอื่นเขาเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรให้เรา เขาก็เป็นขวัญใจประชาชน เป็นผู้แทนประชาชนมาจากการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตย ชัชชาติมาด้วยคะแนนประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน นะ ถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีคะแนนนิยมสูงมาก นะถ้าเปรียบเหมือนเป็นสสเขตแล้วใครว่าจะได้คะแนนถึง1.3 ล้าน 1.4 ล้าน นะครับ ป๋าเทพมี FC ถึงขนาดนั้นไหมมีคนรักถึงขนาดนั้นป๋าเทพต้องมองในแง่ดีว่าดร.ชัชชาติเนี่ยเขาเป็นคนของประชาชน ถ้าเขาเป็นคนชั่วคนเลวแบบเป็นสัตว์เลื้อยคลานเป็น อะไรต่ออะไรต่างๆเป็นจระเข้น้อยอะไรต่างๆอย่างที่ป๋าคิดเนี่ย คงไม่มีใครเลือกเข้ามาหรอก1.3 ล้าน 1.4 ล้าน